สวัสดีครับ จุกน้ำอัตโนมัติ ติดตั้งแบบใด คลิปนี้มีคำตอบครับผม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกัน เฮ็ดเบิ่งคลิปจบแล้ว เฮ็ดเองได้เลยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันพี่น้อง ว่ามีอิหยังแหน่นะครับเนาะ ค้อนครับผม อันนี้ไว้จะเจาะ มีด คีมครับผม กาว เทปพันเกลียว สามทางพี่น้อง สามทางเป็นของ PE ครับผม ก๊อกน้ำหมู งอ 90 เกลียวในครับผม ลุยกันเลยครับผม อันดับแรกพันเกลียวพี่น้อง พันเกลียวนี่พันหลายๆเลยเด้อครับ กันน้ำซึมครับผม ว้าวพันหน่อยเดี๋ยวน้ำจะซึมครับผม ขั้นตอนต่อไปก็หมุน เห็นไหมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ให้มันได้แบบนี้เด้อพี่น้อง มาครับ หน่อยหนึ่ง นี่ครับ เวลาไปติดตั้งมันจะอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ทากาวครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็ทากาวอีกเทื่อนึงครับผม สายยางซี่หุ่นครับผม ครับหลังจากทากาวแล้ว ดันเข้าไปเลยครับ ครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ที่เหลือเรา ขั้นตอนต่อไปเราก็ตัวนี้ใส่ครับผม ซึ่งตัวนี้ เขายากแน่จังน้อยต้องใส่ไฟล้นพี่น้องไฟล้นจังน้อย เลยครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับผม วันนี้ จอหูพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเด้อ ก็เอาอันนี้มาวัดพี่น้องตัวรับน้ำห้องนี่ เราก็ขีดไว้ครับผม เพราะว่าเราจะเจาะต่ำ ประมาณนี้ครับผม ขออนุญาตเจาะแป๊บนึงพี่น้อง หลังจากเจาะหูเสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ ไปลองเบิ่ง แล้วก็ใส่ยางวัดพี่น้อง ครับประมาณนี้แล้ว แล้วก็ตัดครับผม ตัดเสร็จแล้วก็ไฟลนเก่าเลยครับ โอ้ ฮ้อนๆพี่น้องฮ้อน ครับ จะได้ลักษณะนี้พี่น้อง ครับ ลดอีกด้านหนึงครับผม แน่นอิงติ้ง ครับ ใส่กึ๊บ เรียบร้อยครับผม นะครับ จากนั้นเราก็ปูน มาโปะ ปูนโปะรอบๆ โปะแล้วมันจะได้ลักษณะนี้พี่น้อง เป็นอันว่า เราโปะปูนเสร็จแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พิธีการพี่น้อง ตัวนี้ก็สายน้ำ นะครับ จากของเก่ามันเราก็ต่อมานี่ เอามาอ้อมมาเสียบคนนี้ครับผม ครับพี่น้อง ผมต่อน้ำมาเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวมาลองเบิ่งน้ำกันครับผมว่ามันสิได้ผลบ่ ได้การครับผม ขั้นตอนสุดท้ายคือโป้ปูนแล้วก็ เรียบร้อยครับผม ท่อน้ำทิมครับผม เห็นบ่ครับ ข้อดีของการบ่เทพื้น น้ำ เราบ่ต้องต่อท่อน้ำพี่น้อง บ่ต้องต่อท่อน้ำเสียไว้ไกลครับผม เพราะน้ำมันออกมานี่ ดินก็ซับน้ำ คันเราเทพื้น เราสิได้ใช้ท่ออีกอันหนึ่งพี่น้อง ท่อต่อน้ำที่ออกไปข้างนอกครับผม อันนี้เราบ่ต้องสิ้นเปลืองหลายอย่างหลายเทื่อพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ฝากไว้ส่ำนี้แหละ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ